จุดอ่อนแอที่สุดในระบบสาธารณสุขของประเทศไทยนะไม่ใช่เรื่องคน แต่เป็นเรื่องของเทคโนโลยีและก็เครื่องมือแพทย์
ทีมวิจัยเนี่ยเราก็ไม่ได้ว่าทำแล้วก็หยุดไปแล้วก็ทำต่อมาเรื่อยๆจนให้เป็น Product นะครับแล้วก็จะมีเวอร์ชัน พัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆแต่ละเวอร์ชันครับ
คุณผู้ชมคะ การสร้างนวัตกรรมทางการแพทย์ด้วยฝีมือนักวิจัยไทย ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันนั้น ถือเป็นความท้าทายของนักวิจัยไทยอย่างมากเลยค่ะ วันนี้รายการ Insight at twenty-five minutes และดิฉันนิชการผลเกต จะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกกับนวัตกรรมผลงานวิจัย จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ในการคิดค้นนวัตกรรมเพื่อคนไทยจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดตอนนี้ถือว่ารุนแรงมากค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้เราปรับตัวนะคะ ในการที่จะพูดคุยกับแขกรับเชิญแบบออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Zoom แต่แน่นอนว่าเนื้อหาของเราก็ยังคงครบถ้วนเหมือนเดิมค่ะ และแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ ท่านคือศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดอกเตอร์เอคะ ต้องบอกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดในประเทศไทยนั้น ถือว่ายังคงมียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ มีหลากหลายหน่วยงานมากค่ะ ทั้งภาครัฐภาคเอกชน ร่วมมือกันในการคิดค้นผลงานวิจัยนวัตกรรม เช่นเดียวกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ร่วมกับกระทรวงอวนะคะ ในการคิดค้นนวัตกรรมขึ้นมาทั้ง สาม โครงการค่ะ อยากให้ดร.เอค่ะ ช่วยเล่าถึงแนวคิดนะคะ แล้วก็แรงบันดาลใจค่ะ รวมถึงที่มาที่ไปของโครงการนี้หน่อยค่ะ
บทบาทหน้าที่ของมหาวิทยาลัยของรัฐภายใต้กระทรวงอว วันนี้ถือว่ามีหน้าที่และบทบาทสำคัญมากๆนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการสร้างนวัตกรรมในการสู้ภัยโควิด
ค่ะ
เพราะอย่างที่เรารับรู้กันอยู่นะครับว่าถึงแม้ว่าประเทศไทยจะมีหมอที่เก่งที่สุดในโลก มีพยาบาลมีอาสาสมัครที่เสียสละที่สุดในโลก แต่หมอไทยพยาบาลไทยสู้โควิดมือเปล่าไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ไม่ได้นะครับ เก่งแค่ไหนเสียสละแค่ไหน ไม่รอดไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วจุดอ่อนแอที่สุดในระบบสาธารณสุขของประเทศไทยนะไม่ใช่เรื่องคน คนเก่งดีที่สุด แต่เป็นเรื่องของเทคโนโลยีและก็เครื่องมือแพทย์ ตรงนี้แหละครับ ทางกระทรวงอว ทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ผนึกกำลังกันครับ กระทรวงอวกรุณามอบทุนวิจัยสนับสนุนให้พระจอมเกล้าลาดกระบัง ภายใต้ ศูนย์นวัตกรรมสู้ภัยโควิด สิบเก้า ซึ่งเราก่อตั้งมาตั้งแต่ช่วงมีนาคมเมื่อปีที่แล้วนะครับ ซึ่งปัจจุบันเราสามารถส่งมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์
อืม
มากร่วม สองพัน ชิ้นแล้วนะครับ ในปัจจุบัน
ค่ะ
มากกว่า สี่ร้อย โรงพยาบาลทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทยครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเครื่องช่วยหายใจฉุกเฉินขนาดเล็ก หรือ Mini Emergency Ventilator พูดง่ายๆนะครับ
อืม
ก็คือเครื่องช่วยหายใจขนาดเล็กที่ใช้ในยามฉุกเฉิน ซึ่งวันนี้ต้องการมากๆนะครับ ดูเหมือนว่าทุกคนรอบตัวของเราเนี่ยอยู่ในภาวะฉุกเฉินไปหมดนะครับ ในอดีตเครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่อง
ค่ะ
Ambu Bag ก็เหมือนแบบลูกบีบลูกโป่งครับ
อืม
บีบบีบ แต่ถามเลยสิครับว่าโควิดไม่ใช่โรคปกตินะครับ
ค่ะ
เพราะว่าโควิดนั้นหนึ่งก็คืออยู่ใกล้เสี่ยงมาก เช่นเดียวกันครับ นอกจากอยู่ใกล้แล้วเสี่ยงเนี่ย เสี่ยงสำหรับคุณหมอพยาบาล
พยาบาล
และใครจะไปบีบได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วครับ นั่นหมายความว่าที่พระจอมเกล้าลาดกระบังจึงต้องคิดค้นเครื่องช่วยหายใจฉุกเฉินเนี่ยที่สามารถทำงานได้อัตโนมัติ
อืมค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตรงนี้แหละครับ ภายใต้การสนับสนุนของอว เราได้ส่งมอบนะครับ ภายใต้ทุนวิจัยของอวเนี่ยไปมากกว่า หนึ่งร้อย เครื่องแล้วนะครับ ไปโรงพยาบาลที่มีความต้องการ แล้วเครื่องที่ภายใต้การสนับสนุนอวเนี่ยสุดยอดเลยครับ เพราะไม่ต้องเสียบปลั๊กครับ
ค่ะ
มีแบตเตอรี่ในตัวถึง
โอ้
แปด ชั่วโมง และทำงาน automatic นะครับ มีระบบเซ็นเซอร์ ซึ่งสามารถเซ็นเซอร์อัตราการหายใจเข้าหรือออกของผู้ป่วยแต่ละคนได้
อืม ค่ะ
ตรงนี้ถือเป็นความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์ของประเทศไทยครับ
อืม ทราบมาว่าใช้เป็นพลังงานลมด้วยใช่ไหมคะตัวนี้
ใช่ครับ เพราะว่ากระบวนการในการช่วยหายใจนั้นแน่นอนนะครับ ก็ต้องอาศัยอากาศภายนอกเข้ามาด้วย ซึ่งจะมีระบบกรองอากาศด้วย ตรงนี้แหละครับ ก็ทำให้กระบวนการในการที่จะดูแลผู้ป่วยเนี่ยทำได้ดียิ่งขึ้นด้วยครับ
อืม และในอนาคตค่ะ คาดว่าจะผลิตเครื่องช่วยหายใจตัวนี้เพิ่มขึ้นอีกไหมคะ ดอกเตอร์
นวัตกรรมที่เกิดขึ้นที่พระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับ มาจากพลังความศรัทธาของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนจริงๆ ที่บริจาคเข้ามา แล้วก็การสนับสนุนจากกระทรวงอว ซึ่งให้การสนับสนุนมาตั้งแต่ต้นๆเนี่ยนะครับ การพัฒนาเครื่องนี้อยากจะพูดด้วยความภูมิใจนะครับ ว่าวันนี้พระจอมเกล้าลาดกระบังไม่ได้ทำของให้เทียบเคียงฝรั่ง แต่ต้องการจะทำของให้ดีกว่าฝรั่งครับ
อา
เพราะถ้าเกิดแล้วมีไม่มีทัศนคติแบบนี้
โอ้โฮ
เราก็จะเป็นผู้ตามผู้ตามผู้ตามให้เทียบเคียง
ค่ะ
แบบนี้ก็ต้องตามชั่วกาลบสารตามชั่วลูกชั่วหลานใช่ไหมครับ
อืม
วันนี้ต้องทำให้ดีกว่า ในอนาคตจะใช้ระบบ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ครับ พูดง่ายๆว่าทุกเครื่องมีชีวิต
อื ม
จะสามารถปรับตัวให้เข้ากับผู้ป่วยแต่ละคนได้
อืม
เพราะนั้นไม่พอเมื่อเราเปิดออนไลน์เมื่อไหร่สามารถอัปเกรดซอฟต์แวร์ได้ทันทีเลย
โอ้โฮ
นี่คือ generation ต่อไปที่กำลังจะเกิดขึ้นที่พระจอมเกล้าลาดกระบังครับ
โอ้โฮ ฟังแล้วตื่นเต้นมากเลยค่ะดอกเตอร์ ก่อนหน้านี้เนี่ยทราบมาว่าเรามีการรับเครื่องช่วยหายใจจากต่างประเทศเข้ามา ตอนนี้เราผลิตเองแล้ว เป็นฝีมือคนไทยนะคะ แบบนี้เนี่ย ในอนาคตค่ะ คิดว่าจะสามารถส่งต่อไปถึงผู้ป่วยได้ถึงบ้านเลยไหมคะ
แน่นอนที่สุดครับ ที่จริงแล้วช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยเตียงเท่าไหร่ก็ไม่พอครับ
ใช่ค่ะ
โรงพยาบาลสนามเท่าไหร่ก็ไม่พอก็เลยมีแนวความคิดว่าสำหรับผู้ป่วยที่ยังพอช่วยตัวเองได้เนี่ยนะครับให้อยู่ที่บ้าน แต่หลายประเทศผู้ป่วยที่เหลืองหรือค่อนไปทางแดงเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ให้อยู่บ้านแล้วก็มี
อืม
แต่อยู่ภายใต้การดูแลนะครับจากจากโรงพยาบาล หมายความว่าในอนาคตถ้าสถานการณ์นะครับมีความวิกฤตมากยิ่งขึ้น เราจะทำยังไงล่ะครับ คนก็มาโรงพยาบาลไม่ได้เพราะโรงพยาบาลเตียงไม่พอบุคลากรทางการแพทย์ก็ไม่พอ
เต็มแล้วค่ะ
เครื่องช่วยหายใจเครื่องนี้แหละครับจะสามารถประคองผู้ป่วยในระดับเหลืองหรือแม้แต่แดงนะครับซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของคุณหมอและโรงพยาบาลเนี่ยที่บ้านได้
อืม
นั่นหมายความว่าระบบสื่อสารทางไกลที่เรียกว่า
โอ้โฮ
telemedicine วันนี้กลายเป็นเรื่องความจำเป็นแล้วไม่ใช่เป็นเรื่อง luxury ไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบเป็นทางเลือกมันกลายเป็นความจำเป็นแล้วครับซึ่งตรงนี้พระจอมเกล้าลาดกระบังตีโจทย์นี้แตกและเรากำลังจะก้าวไปถึงการรักษาทางไกลโดยใช้เครื่องช่วยหายใจเครื่องจ่ายออกซิเจน
อืม
high flow ซึ่งเรากำลังทำครบวงจรอยู่ที่นี่ครับ
การคิดค้นและพัฒนานวัตกรรมเพื่อเป็นส่วนสำคัญในการฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ ถือว่าได้รับความร่วมมือจากหลากหลายภาคส่วน เพื่อดำเนินการในการผลิตและกระจายสู่โรงพยาบาล หรือหน่วยงานสาธารณสุขที่มีความขาดแคลนค่ะ และสำหรับทิศทางการพัฒนานวัตกรรมในการฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า จะมีการดำเนินการอย่างไร ติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
คนไทยมีศักยภาพในการเรียนรู้ในการต่อสู้เนี่ยไม่แพ้ เอ็ม ไอ ที เลย แต่มาตรงนี้ครับทัศนคติครับ
อา